เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง คู่ผู้จัดหงอุลงรูปณเดชน์เจมส์มาอแมนด้าพร้อมทั้งติดแฮชแท็กสองหัวใจทำแฟนๆเซอร์ไพรส์เอ๊ะนี่มันโปรเจกต์อะไรกัน เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ มาค่ะไปขยี้ผู้จัดหงธันนิธิและอุพัชนีมาให้แล้วว่าตอนนี้กำลังเตรียมงานละครใหม่เรื่องสองหัวใจได้ณเดชน์เจมส์มาและอแมนด้ามารับบทนำฟาดฟันกันโดยในภาพยังมีแก๊ปพิกเล็ตสมิธฟิล์มอ๋องและท็อปเป็นการมารวมตัวกันอ่านบทและให้นักแสดงเจอกันซึ่งคอมเมนต์จากแฟนๆก็มีทั้งกรี๊ดตื่นเต้นเซอร์ไพรส์และบอกว่าเป็นเคมีใหม่ๆเพราะทั้งสามคนไม่เคยมีงานแสดงร่วมกันมาก่อนเลยขยี้ต่อให้ค่ะว่าเรื่องนี้จะได้เห็นการพลิกบทบาทของณเดชน์และเจมส์มาแบบที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนรับรองความเข้มข้นและเป็นเรื่องที่พล็อตขึ้นมาใหม่ซึ่งถึงชื่อสองหัวใจแต่มีมากกว่าความโรแมนติก drama แน่นอนค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆนี้แหละค่ะสองหัวใจจะมีเวิร์กช็อปกับ fitting แล้วไปขยี้มาให้แน่นอนค่ะ
เลิกงามยามดีช่องสามเปิดละครใหม่สองหัวใจค่ายหกสี่เอี่ยวของผู้จัดหงธันนิธิที่ได้ซุปตาตัวท็อปณเดชน์เจมมาอแมนด้าโคจรมาเจอกันครั้งแรกแค่เวิร์กช็อปเคมีก็จับใจแล้วค่ะ
โอ้โห น่าดูไม่ไหว สองหนุ่มณเดชน์เจมมาและสาวอแมนด้า ฟอร์มทีมปังเวอร์ เวิร์กช็อปเปิดละครเรื่องใหม่ สองหัวใจ ของพี่หงธันนิธิ ค่ายหกสี่เอี่ยว รวมด้วยหนุ่มอ๋องสิทธาน พิกเล็ตชลดา และน้องใหม่ฟิล์มสิรินทิพย์ลุยอ่านบทเขาคู่ก็เห็นได้ถึงเคมีเคใจ ความเข้มข้น drama แต่ละคนได้บทใหม่ไกลตัว พร้อมทำการบ้านแฟนๆ รอชมความสนุกกันได้เลยค่ะ
วันแรกกดดัน <laughs> กดดันแต่ก็ตื่นเต้นแต่ก็สนุกค่ะ
แต่ละคนก็ฝีมือทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าแบบได้มาแบบเรียกว่าละลายพฤติกรรมแล้วกันครับเข้าซีนด้วยกันผมก็รู้สึกว่ามันมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้ว
เราเคยเจอกันตลอดเนาะแต่พอมาเล่นละครจริงมันมันคนละ feeling จริงๆครับพอเรายิ่งต้องเป็นตัวละครด้วยเนี่ยมันต้องหาครับทำความรู้จักกับฝนกับโอบให้ได้มากที่สุดความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไง
ก็ใกล้จะ fitting แล้วด้วยเนาะฝากติดตามรูปติดตามอะไรกันด้วยค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ครับสองหัวใจครับ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ละครใหม่สองหัวใจของคู่ผู้จัดหงอุ fitting แล้วณเดชน์เจมส์มาตึงจัดประกบด้วยอแมนด้าเรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ แค่เข้า character fitting ก็ฟาดกันไม่ยั้งและยังเป็นบทบาทที่ไม่เคยเห็นมาก่อนของทั้งณเดชน์เจมส์มาและอแมนด้าค่ะ
ก็จะมีแบบรอยแผลทุกตอนในเรื่องเราเราเป็นนักมวยครับแล้วเราก็มาทำงานให้ตำรวจเพื่อที่จะมาสืบ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เล่นเป็นตำรวจ มันมีความรู้สึกข้างในที่มันลึกอยู่เหมือนกันที่จะต้องแบบค้นหาให้เจอค่ะ
เราเป็นเหมือนกับเจ้าของค่ายมวยใช่ไหมครับผมแล้วก็คุมลูกน้องแล้วก็มีธุรกิจสีเทาๆ
ไหนต้องสลับคู่ให้ให้มายืนอย่างนี้เออ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
มันทำให้มันต้องทะเลาะกันนะ
ก็ถึงจะฆ่าจะแกล้งกันนะครับ
สองหัวใจชื่อฟังดูใสๆแต่ข้างในใส่กันไม่ยั้งแค่ fitting ก็เลือดตกยางออกแล้วค่ะ